ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมในเกม Iruna Online Thailand นะครับแล้วผมเพชรนะครับ ก็ในคลิปนี้มาอยู่กันในตัวนักแม่นของผมนะครับ ซึ่งผมก็ ปั้นไว้ค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่ไปปั้นผู้วิเศษนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของนะครับผมแล้วก็ status หินสีเบื้องต้นนะครับผมที่พอที่จะแบบ เก็บเลเวลได้นะครับผมก็ damage ก็แรงพอสมควรนะครับ มาดูของกันก่อนดีกว่านะครับผม ของที่ใช้หลักๆเนี่ยธนูผมก็จะใช้เป็น แล้วแต่สถานที่เวลนะครับผม หลักๆใช้ตอนนี้เป็น เซลทิสโบนะครับผมอัพ2นะครับบวก8นะยัด นักรบแสงนะครับ ชุดเป็นชุดฟัมดีเอสนะครับผม อัพมาด้วยนะแล้วก็ยัดมากัญจานะครับ ส่วนเสริมนะผมใส่เป็นบาบาโลทิตาอยู่นะฮะ ติดดาว การใช้ความเร็วสูงนะครับผม ก็ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นKnight of Royal ดีกว่านะเพราะว่ามันดีกว่านะเพิ่มเลือดแล้วก็ลบ delay item ด้วยแล้วก็ ATK เยอะกว่าด้วยนะฮะแต่ว่ามันต้องแบบ เฉพาะอีเวนต์นะผมอีเวนต์ยังไม่มานะฮะ มัน drop จากอีเวนต์โรงเรียนนะครับผม ก็รออยู่นะ <laughs> ส่วนแหวนนะครับผมใส่เป็นสนับนิ้วรูนะฮะ ยัดต้องลบแสงนะครับผมก็ค่อนข้างแพงนะ สนับนิ้วเนี่ย นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตีมอนแล้วก็ มาดู damage กันนะครับ โอเค buff ไปก่อน ตอนนี้อยู่กันที่ map ฝนนะครับผม สถานที่เวล นะครับก็จะตีบาลอนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับเพราะงั้นเราจะใช้ ธนูสายฟ้าเลยนะครับผม slow ไป1ตัว2ตัว3ตัวอยู่ไหน ก็ วิธีเล่นนะครับผมง่ายๆเลยนะก็ slow ไปครับผม ถ้ามอนมันตีแรงแล้วก็เดินเร็วก็ให้ slow ไปนะฮะ อยู่ไกลไปวิ่งเร็ว โอเคแล้วก็ skill ไปครับผม ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบบมันลบ delay item ยังไม่เยอะนะฮะ damage นะครับผมประมาณ เดี๋ยวดูกันเลื่อนดูกัน ประมาณ150,000นะครับ ตอนนี้150,000อยู่นะเดี๋ยวผมลองใส่เป็น เซลทิสโบกันนะครับ slow ไป1ตัว ยิ่งตีเยอะเท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับ แนะนำว่าให้ลากทีละ3ตัวเลยนะเพราะว่ามันจะแรงมาก มันไม่เกิดนะครับทุกคน ตัวนี้แล้วกัน โอ้เดินไกล เดินไกลมาก โอเค 3ตัวละ มา 1ชุด 2ชุด 3ชุด ดู damage กันครับผม ตอนนี้ damage ประมาณ 120,000 120,000 120,000นะฮะ ประมาณ 120,000ว่ากันเถอะ เอาใหม่นะฮะ ลากมา 1ชุด 2ชุด 3ชุดนะครับ ก็ damage ประมาณ 180,000นะผมเห็นเมื่อกี้นี่ไง 180,000นะครับผม แล้วก็ 150,000 120,000นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปดูสถานที่เวลอื่นกันบ้างนะครับผมไป โอเคก็ตอนนี้อยู่กันที่นอมมากันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองตีกันเลยดีกว่า เราจะตีสักประมาณ3ชุดแล้วกันนะครับ นอมมาเดินช้านะผม เพราะงั้นเราไม่ต้อง slow ไปนะฮะ เรียนแล้วก็คอสไฟไปเลยนะฮะ โอ้ แรงนะ แรงนะ 101,000 180,000นะผม ผมเห็นข้างบนประมาณ 190,000ป่ะ เห็นแวบๆนะฮะ นี่ไง 190,000แรงนะครับผม มา อีก2ชุดนะครับ เป็นสายที่ผมคิดว่ามันโดดเด่นมากนะ เรื่องเก็บเวลนะครับ ประมาณแสนต้นๆนะครับ damage ที่ผมทำสูงสุดได้ตีจากมัมไม้นี่ก็ประมาณ 250,000นะครับ นานๆจะขึ้นทีนะครับ 1ชุด 2ชุด เดี๋ยวยัง 1ชุดไป 2ชุด 3ชุด โอ้โห มันตายก่อนนะครับ เอาใหม่ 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 ตรงนี้แล้วกัน อ๋อ ไปลากตัวนั้นอีก 160,000นะครับ 180,000มาละ 120,000นะครับ เป็นสายที่เก็บเวลเพลินมากนะผมว่า 80,000 120,000มาละ 180,000 เฮ้ย 200,000ไม่มา ประมาณแสนต้นๆแล้วก็แสนปลายๆนะครับ 190,000ผม 160,000 170,000นะครับ อีกที ผมว่ามันเล่นมันมากเลยนะ สายนักแม่นเนี่ย 10,000 บึ๊บ 120,000นะครับผม โอเค ก็ damage ที่ผมตีสูงสุดได้นะผมมันจะขึ้นแบบ นานๆทีนะครับผม ผมตีสูงสุดประมาณ 250,000นะผมตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันที่ตอไม้กันแล้วนะฮะผม ก็สถานที่เวลอย่างดีเลยนะ ก็มอนตัวนี้นะผมตอไม้นะ ผมจะมาลองตีกันนะครับผม โอเค buff กันก่อนเลย นะครับ ต้านพิษด้วยนะครับผมตัวนี้ตีพิษนะครับ slow ไปนะครับ ต้องตี3ตัวนะผมเพราะมันจะแรงนะ เอเรียนไปนะผม ตามด้วยคอร์สไฟนะฮะ200,000ไอ้180,000นะครับผม ชุด2ก็ขึ้นแสนแล้วนะ ประมาณ180,000 120,000 110,000นะครับ ประมาณนั้น เอาอีกนะฮะ ชุดที่3ฮึบ 120,000นะ ต่อ หนึ่งชุด สองชุด 200,000นะผมมาละ 160,000นะครับ ก็ 160,000 120,000 110,000ประมาณนั้น ต่อ ยิงมันมากนะผม สายนี้ หนึ่งชุด สองชุด สามชุด 120,000 180,000นะผม มันจัดจาดบอกเลย มันเล่นเพลินมากนะผมสายนักแม่นนะครับ ลากมันมา 170,000มาแล้วครับผม จะตายจะตาย 150,000นะครับ damage ที่ผมทำได้จากตอไม้นี่ก็คือ 350,000นะครับผม ตอนนั้นไม่รู้ว่าขึ้นมาได้ไงนะครับ คืองงเหมือนกันนะ โอเค มาลองอีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะ ไป เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ อุ้ยตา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 ย อุ้ย เอ้ย เอา เดี๋ยว เอือตาย ตายเฉยเลย ลากใหม่ครับผม 1ตัว 2ตัว 3ตัว 1ชุด 2ชุด 3ชุด โอเค ก็ damage ประมาณนี้นะครับผม มีประมาณ 160,000นะครับ แล้วก็แสนต้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม 120,000 180,000นะครับ โอเคผมก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสายนักแม่นที่ผมปั้นอยู่นะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ